เมื่อกำลังนั่งอ่านข่าวอยู่ดีๆ แต่จู่ๆต้องโยนไปที่การแถลงของสบทก แล้วก็ต้องกลับมาอ่านข่าวเดิมต่อ มาดูวิธีโยนเข้าและรับกลับแบบเนียนๆกันค่ะ
เขาใช้ชื่อถึง 4 ชื่อนะคะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าคุณไม่ทำความผิดคุณไม่น่าจะใช้ถึง 4 ชื่อนะ
ครับ
มีทั้งชื่อทางทหาร ชื่อในพาสปอร์ต
ณตอนนี้แหละค่ะที่ในหูฟังสั่งว่าให้โยนไปที่การแถลงของสบทก
ซึ่งไม่ตรงกันคุณผู้ชม แต่เดี๋ยวเราจะมาตามกันต่อว่าทำไมเขามีถึงตั้ง 4 ชื่อ แล้วตกลงแล้วเขาเป็นใครกันแน่นะคะแต่ว่าที่แน่ๆตอนนี้เราไปฟังการแถลงของสบทกเกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาติดตามกันเลยค่ะ
เทคนิคคือหาช่องไฟลงแบบเนียนๆค่ะ มาดูตอนรับกลับและกลับเข้าข่าวเดิมกัน
เกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมค่ะ นี่ก็เป็นอีกก้อนหนึ่งนะคะ
ค่ะคุณผู้ชมคะนี่ก็เป็นแถลงประจำวันของสบทกเกี่ยวกับเรื่องของการบินโดรน
ครับ
สรุปใจความจากแถลงการนิดหน่อย แล้วก็กลับไปเข้าข่าวที่ค้างเอาไว้ค่ะ
เดี๋ยวหลังจากนี้จะมีมาตรการผ่อนปรนด้วยนะคะ คุณผู้ชมกลับมาติดตามเรื่องของนายวินกันต่อที่ว่าเป็นกองกำลังพิทักษ์ฮุนเซนหรือว่า BHQ ปรากฏว่าที่บอกไปนะว่า 4 ชื่อเนี้ย
กลับมาเชื่อมกับจุดเดิมที่ค้างเอาไว้แล้วก็เล่าต่อได้เรื่อยๆค่ะ เห็นไหมคะว่าต้องมีสติตลอดเวลาเลยนะ